มนุษย์จะประสบความสำเร็จ ต้องหมั่นสั่งสมบารมี ด้วยบุญบริสุทธิ์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ได้บอกเคล็ดลับสู่ความสำเร็จสุดยอดในทางธรรมไว้ว่า จะต้องมีสัจจะอันแน่วแน่ และมีขันติธรรมอันมั่นคง จึงจะฝ่าฟันอุปสรรค บรรลุความสำเร็จ โดยวิปัสสนากรรมฐาน ที่จะนำไปสู่ทางแห่งความหลุดพ้น ซึ่งถือเป็นการแต่งใจ ชำระใจ จากปกติได้แต่เพียงชำระร่างกาย ขณะเดียวกัน สอนให้เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมลิขิต หรือกฎแห่งกรรม และหัดที่จะทำบุญ โดยทำตนให้ละทิฏฐิมานะ ทำเพื่อให้จิตเบิกบาน พร้อมละความตนีมีสุข สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ยังบอกไว้อีกว่า มนุษย์เราจะประสบความสำเร็จ ต้องประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ คือบุญบริสุทธิ์ สั่งสมบารมี เมตตาบารมี และแผ่เมตตาจิต บุญบริสุทธิ์ การที่สอนให้ทำบุญ โดยไม่ปรารถนานั้น ก็เพื่อให้กระแสบุญนั้นบริสุทธิ์ เป็นขั้นที่หนึ่ง จะได้ตามให้ผลทันในปัจจุบันชาติ แต่ถ้าตามไม่ทันในปัจจุบันชาติ ก็ติดตามไปให้เสวยผลในปรภพ คือเมื่อสิ้นอายุขัยจากโลกมนุษย์ไปแล้ว ฉะนั้นเขาจึงสอนไม่ให้ทำบุญเอาหน้า ทำบุญอย่าหวังผลตอบแทน สิ่งดีที่ท่านทำไป ย่อมได้รับสนองดีแน่นอน สั่งสมบารมี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับนักปฏิบัติธรรมแล้ว การทำบุญทำทาน ย่อมเป็นการส่งเสริมการปฏิบัติจิต ให้บรรลุธรรมได้เร็ว เป็นบารมีอย่างหนึ่ง ในบารมีสิบทัศที่ต้องสั่งสมเพื่อให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน เมตตาบารมี การทำบุญให้ทานเรียกว่าทานบารมี หากบำเพ็ญสมาธิจิตจนได้ญาณบารมี และโดยเฉพาะการบำเพ็ญทุกอย่างนั้น ถ้าท่านให้โดยไม่มีเจตนาแห่งการให้ ให้สักแต่ว่าให้เขา ท่านก็ย่อมได้กุศลเรียกว่าไม่มาก และทัศนคติของอาตมาว่า การบำเพ็ญเมตตาบารมี ในภาวนาบารมีนั้น ได้กุศลกรรมกว่าการให้ทาน แผ่เมตตาจิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสำเร็จผลนั้น เกิดจากกรรมสามอย่าง คือมโนกรรมเป็นใหญ่ แล้วค่อยแสดงออกมาทางวจีกรรม หรือกายกรรมที่เป็นรูป การบำเพ็ญสมาธิจิต เป็นกุศลดีกว่า เพราะว่าการแผ่เมตตาหนึ่งครั้ง ได้กุศลมากกว่าสร้างโบสถ์หนึ่งหลัง ขณะจิตที่แผ่เมตตานั้น จะเกิดอารมณ์แจ่มใส สรรพสัตว์ไม่มีโทษภัย ตัวท่านก็ไม่มีโทษภัย ฉะนั้นเขาจึงว่านามธรรม มีความสำคัญกว่า อานิสงส์การแผ่เมตตา ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ต้องรู้จักคำว่าแผ่เมตตา คือต้องเข้าใจว่า ความวิเวกวังเวงแห่งการคิดนึก ของเราแต่ละบุคคลนั้น มีกระแสแห่งธาตุไฟผสมอยู่ในจิต และวิญญาณกระจายออกไป เมื่อจิตของเรามีเจตนาบริสุทธิ์ เมื่อจิตของเราเป็นมิตรกับทุกคน เมื่อนั้นเขาก็ย่อมเป็นมิตรกับเรา เสมือนหนึ่งเราให้เขากินอาหาร คนที่กินอาหารนั้นย่อมคิดถึงคุณของเรา หรืออีกนัยยะหนึ่งว่า เราผูกมิตรกับเขา เขาก็ย่อมเป็นมิตรกับเรา แม้แต่คนอันธพาล เราแผ่เมตตาจิตให้ทุกๆวัน สักวันหนึ่ง เขาก็ต้องเป็นมิตรกับเราจนได้ เมื่อจิตเรามีเจตนาดี ต่อดวงวิญญาณทุกๆดวง ดวงวิญญาณทุกๆดวงย่อมรู้ กระแสแห่งจิตของเรา เรียกว่ามนุษย์เหล่านี้ มีกระแสธาตุไฟออกจากสังขาร เพราะเป็นพลังแห่งการนั่งสมาธิจิต วิญญาณจะสงบ ธาตุทั้งสี่นั้น จะเสมอแล้วจะเปล่งเป็นพลังงานออกไป ฉะนั้นผู้ที่นั่งสมาธิปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จิตแน่วแน่แล้ว โรคที่เป็นอยู่มันจะหายไป ถ้าสังขารนั้นไม่ใช่จะพังเต็มที่แล้ว คือไม่ถึงวาระสิ้นอายุไข หรือว่าสังขารนั้นร่วงเลยเกินไปแล้ว ก็จะรักษาให้มันกระชุ่มกระชวยได้ หรือจะให้มันสบายหายเป็นปกติดังเดิมได้ ประโยชน์จากการฝึกจิต ผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนมีสมาธิแน่วแน่ เมื่อจิตนิ่งก็รู้ตน เริ่มพิจารณาตน รู้ตนเองได้ ปัญญาก็เกิดขึ้น ปัญญานี้เรียกว่าปัญญาภายในจากจิตวิญญาณ ซึ่งเราจะใช้ปัญญานี้ได้แน่นอน เมื่อเกิดมีปัญหาขึ้นในชีวิตตลอดระยะเวลาอันยาวนานข้างหน้า นี่คือประโยชน์ของการฝึกจิตแล้ว คุณของสมาธิยังเป็นพลัง ป้องกันไม่ให้เกิดโรคภัย เจ็บป่วยได้ กล่าวคือ การบำเพ็ญจิตจนจิตสงบนิ่งแล้ว ระบบต่างๆทางประสาท จะได้รับการพักผ่อน เป็นการปรับธาตุในกาย ให้เกิดพลังจิตเข้มแข็ง กายเนื้อก็จะแข็งแรงกระชุ่มกระชวยด้วย โลหิตในร่างกายจะหมุนเวียนสะดวกขึ้น ความตึงเครียดตามร่างกาย และประสาทต่างๆจะผ่อนคลายเป็นปกติ โรคต่างๆจะลดน้อยลง โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง หายป่วยได้ด้วยการฝึกจิตและเดินจงกรม อย่าเอาเปรียบเทวดา ในการทำบุญ สิ่งที่จะได้ก็คือ ระหว่างเราผู้เป็นมนุษย์ เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนี้ จะเป็นมงคล ทำให้จิตใจเบิกบานดี นี่คือการเสวยผลแห่งบุญในปัจจุบัน ทีนี้การทำบุญเพื่อจะเอาผลตอบแทนนั้น มนุษย์นี้ออกจะเอาเปรียบเทวดา ทำบุญครั้งใด ก็ปรารถนาเอาวิมานหนึ่งหลังสองหลัง การทำบุญแบบนี้เรียกว่า ทำเพราะหวังผลตอบแทนด้วยความโลภ บุญนั้นก็ย่อมไม่มีผล ท่านอย่าลืมว่า ในโลกวิญญาณ เขามีกระแสทิพย์รับทราบ ในการทำของมนุษย์แต่ละคน เขามีห้องเก็บบุญ และบาปแห่งหนึ่ง อันเป็นที่เก็บบุญและบาปของใครต่อใคร และของเรื่องราวนั้นๆ กรรมของใครก็จะติดตาม ความเคลื่อนไหวของคนคนนั้น ไปตลอดระหว่างที่เขายังไม่สิ้นอายุขัย ขอขอบคุณ หนังสือเรียน ธรรมบูชาพระสุปฏิปันโน เล่มของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี เชื่อว่าแค่คุณได้ฟัง เท่ากับคุณเริ่มต้น ที่จะปฏิบัติแล้วค่ะ